สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ PK จะมารีวิวเพลงเมาหรือยังของ เอส เค พร้อมแล้วรับชมคลิปกันเลยนะครับ
Twenty บาท gang bitch ขออีกแก้วได้ไหมพี่ยังไม่เมาเลย และตอนสุดท้ายคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขา และไม่ต้องสนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉัน เธอชอบมาถามว่าฉันน่ะเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง อย่ามาบอกว่าเธอเจ็บเพราะเขาทำร้ายมา พูดใจค้างคา น้ำตาสองทุกคนจะกอกไว้ล้างตา มีเวลาให้โทรบอกเดี๋ยวไปก่อนตอนเช้ามาหากันที่เดิมได้หรือเปล่า เป็นไรหรือเปล่า ให้เธอมานอนได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้ข่าว เป็นไรหรือเปล่า รักที่เธอฟังบอกกี่ครั้งว่าตัวฉันไม่ได้กล่าวคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขา และไม่ต้องสนในคนที่เมา มันคงต้องเป็นฉัน เธอชอบมาถามว่าฉันน่ะเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง
เรื่องเธอเมื่อคืนก่อนเธอบอกให้ฉันควรศรัทธาฉันว่าเธอพักก่อนเพราะเดี๋ยวว่าเขาก็กลับมาเป็นตายร้ายดีฉันก็คงจะไม่เอาคนอย่างเธอใครเขาจะรักคนอย่างเธอใครเขาจะจริงเขาจะจังคนอย่างเธอใครเขาจะผูกเขาจะพันคนอย่างเธอโทษทีคนดีตอนนี้ไม่ใช่เวลาเมา มันคงต้องใช้เวลาเรามันอยู่กันครบมันคงไม่ใช่เวลาเอา เธอคงต้องรอเวลาเมาเดินทางสามวันผมแวะเมาทุกจังหวัด ไม่เมาผมไม่กลับไม่มีคุณผมคงนอนไม่หลับเธอถอดเสื้อในสึกไม่มีไรให้จับ
ในตอนสุดท้ายแล้วคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขา และไม่ต้องสนในคนที่เมา มันคงต้องเป็นฉัน เธอชอบมาถามว่าฉันน่ะเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง
เอ้ยก็เนียนแน่ you know me เธอจะพูดว่ารักแล้วเขาได้รักเธอหรือเปล่า ตอนที่เขาไม่รักแล้วเขาได้เห็นเธอหรือเปล่า ไม่ต้องสนคนอย่างฉันก็แค่คนไม่เอาเอา อ่าแล้วเธอจะรับได้หรือเปล่า เธอโดนเขาหลอกแล้วก็ปล่อยไว้ท้ายซอยอ่าแล้วฉันจะตอกได้ท้ายทอยเขาแค่เขาบอกได้โปรดอย่าปล่อยให้ฉันน้อยอ่าได้โปรดอย่าปล่อยให้ฉันคอย
ในตอนสุดท้ายแล้วคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขา และไม่ต้องสนในคนที่เมา มันคงต้องเป็นฉัน เธอชอบมาถามว่าฉันน่ะเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง ในตอนสุดท้ายแล้วคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขา และไม่ต้องสนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉัน เธอชอบมาถามว่าฉันน่ะเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง ถ้ายังไม่เมาฉันไม่เอาหรอก
เพลงจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบเพลงนี้นะ เพลงนี้ทำออกมาเป็นแนวสำหรับเป็นความคิดส่วนตัวผมนะ เป็นแนวฮิปฮอป ฮิปฮอปที่มี featuring เป็นแรป ผมชอบเขามากนะ การเสนอไอเดียมา คือฟังปุ๊บอะมันรู้สึกแบบ เออ แม่ง แม่งรู้จริงอะว่าว่าเมาอะว่าคือเมาจริงอะ นั่นแหละ คือผมชอบนะ การเสนอไอเดียของเขาเนี่ย แต่ถ้าเปรียบให้คะแนนรีวิว ผมขอให้แค่ เก้า พอยังไม่เต็ม สิบ เพราะผมมองว่าคำสัมผัสของเพลงเนี่ย ที่เอาเป็นท่อนหลักจริงๆอ่ะ คือมันน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นคำซ้ำ หรือไม่ก็เพลงเมาหรือยังยังไม่เมาอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นคำซ้ำนะ ถ้าคนฟังดีๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบคำสัมผัสบาร์ต่อบาร์นะ แต่โดยรวมว่าผมชอบนะ ถ้าแบบถ้าไม่ติดเรื่องการสัมผัสอะไรนะ แต่นี้ผมวิจารณ์ให้เป็นกลางอะเนาะ ถ้าส่วนตัวนะผมผมยอมรับเลยว่าผมเปิดวันหนึ่งสามสี่รอบนะ เพลงนี้ทำดีมาก ส่วนท่อนแรนะ ผมว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นท่อนแรของ เอ็น เอ นะ เพลงนี้ แต่ผมมองว่าท่อนแรเพลงนี้เป็นของ Legend Boy ท่อนเนี้ยไอเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะท่อนนี้ ทิ้ง
ตั้งคนอย่างเธอ ใครเขาจะผูกเขาจะพันคนอย่างเธอโทษทีคนดีตอนนี้ไม่ใช่เวลาเมา มันคงต้องใช้เวลาเรา มันอยู่กันครบมันคงไม่ใช่เวลาเอา
ท่อนนี้แหละครับผมว่ามันเป็นจุดขายได้เลยนะ ถ้ามีแบบออกมาหลายๆ หลายๆฉากหน่อยท่อนแบบเนี้ย ส่วน เอ็น เอ ผมว่าเขากำลังพอดีนะ แบบการแบ่งเวลาให้กันน่ะ การแบ่งเวลาของ เอ็น เอ กับของ Legend Boy ผมว่ากำลังพอดีนะ ถ้า เอ็น เอ ยาวกว่านี้มันจะดูแบบมันไม่สอดคล้องกับเพลงมาก แต่โดยรวมก็ถือว่าดีดีดีระดับหนึ่งเลย ท่อนร้องไม่ไม่ค่อยค่อมจังหวะเท่าไหร่นะ คือตรงตามจังหวะเลยนะ คือแบบมันเลยเป็นฮิปฮอปมันเลยอะแต่ก็ถามว่าฮิปฮอปจ๋าไหมก็ไม่ใช่ฮิปฮอปจ๋าแต่เป็นฮิปฮอปแบบจะเรียกว่าไงอ่ะ ผมขอเปรียบเทียบว่ามันสนุกก็แล้วกันเนาะ ส่วนการถ่ายทำ เอ็ม วี เมาหรือยังถ่ายทำชายทะเล ผมว่ามันมันก็ดูแปลกใหม่ดีนะมันมันก็ดูสวยดีนะก็มีฉากฉากให้เห็นนะเนาะไม่รู้ว่าเล่าจริงเล่าปลอมเนาะก็ให้เห็นว่ามันสอดคล้องกับเพลงนะเมาหรือยังก็ต้องดื่มเหล้านะอ่าโดยฉากรวมๆแล้วทำได้โอเคนะไม่มีอะไรขัดนะรวมๆแล้วเพลงนี้ผมให้คะแนนเก้าคะแนนก็อย่างที่บอกว่ามันติดขัดไอ้ตรงสัมผัสบาร์เนาะแต่เพลงเนี้ยผมมองว่าจุดขายอะ Legend Boy อะคือจุดขายได้เลยนะคือเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์นะผมเห็นเขาทำมาทุกเพลงอะเสียงเขาจะอยู่ในโทนนี้หมดอะเขาจะไม่เปลี่ยนเสียงเลยอะเขาจะอยู่ในโทนนี้ประจำประจำโดยสรุปแล้วใครที่ยังไม่ฟังเพลงนี้ผมแนะนำให้ไปฟังครับเข้าไปดู เอ็ม วี เขาจะได้อรรถรสมากกว่านี้แล้ววันนี้ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้าหากคลิปนี้ผมพูดจาอะไรไม่ดีไปผมขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพูดไวไปติเม้นในคอมเมนต์ได้เลยนะคือผมเพิ่งมาผมเพิ่งมาทำมาเนาะ <laughs> ก็อาจจะมีผิดพลาดกันมั่งเล็กๆน้อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ